วัสดีจ้ามินที่ดินรวยปัง 88 วันนี้พี่มินพามาอัปเดต ใกล้จะค่ำแล้ว แล้วก็จะกลับบ้านแล้ววันนี้มาอัปเดตเรื่องแปลงที่ดินที่ยังว่าง เหลือ5แปลง สุดท้ายของ โปรโมชั่นที่เราจัด ตอนนี้พี่มินยืนอยู่แปลงตัวอย่างก็คือ60 ตารางวา นี่แหละก็คือการออกแบบที่เราสามารถออกแบบด้วยตัวเอง แล้วก็ ที่ยังว่างอยู่เนี่ยก็ยังเป็น ที่ดินแปลงเดิมก็คือติด ลาดยาง เราเริ่มต้นที่400 ตารางวาขึ้นไปจนถึง600 ตารางวา ตารางวาละ 2,900 แต่ถ้าใครที่สนใจที่ดินที่ตารางวาละ 1,900 เราก็ยังมีอยู่ข้างในอีก ถ้าสนใจก็โทรมาหาพี่มิน เบอร์โทร 0858265783 กดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยวพี่มินจะมาอัปเดตให้ ก็คนที่สนใจที่ดินแนวสวนเกษตร วันนี้พี่มินขอบคุณมากสวัสดีจ้า